สวัสดีครับเรื่องเด็ด7ยับกับยูโร 2020 โดยเรเซอร์เบนในวันนี้นะครับยังไม่ใช่คลิปแนะนำทีมแต่ว่าเป็นทีมที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในยูโรคราวนี้กับเรื่องราวของตำนานยักษ์หลับที่กลับมาทวงบัลลังก์ จากผลงานการแข่งขัน 2 เกมแรกของทัพอาซูรี่ทีมชาติอิตาลีนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆครับชนะรวด 2 เกมแรกแล้วก็ชนะมา 3-0 ทั้ง 2 เกมเรียกว่าผลงานสุด masterpiece นะครับผมเกมแรกชนะตุรกีไป 3-0 เกมที่ 2 ชนะสวิตเซอร์แลนด์ไป 3-0 เก็บ 6 แต้มเต็มแล้วก็การันตีการเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้เป็นทีมแรกในศึกยูโรคราวนี้นะฮะโดยต้องบอกว่าผลงานอันสุดยอดนี้เนี่ยมันสืบเนื่องติดต่อยาวถึง 29 เกมนะครับที่อิตาลีทีมนี้ไม่แพ้ใครครับแถม 10 เกมล่าสุดมาเนี่ยอิตาลียังไม่เสียประตูให้ใครเลยแม้แต่ประตูเดียวครับซึ่งมาย้อนดูความโหด 10 นัดหลังสุดของอิตาลีกันหน่อยนะฮะย้อนกลับไปครับเกมแรกนะฮะ 11 พฤศจิกายนในปี 2020 เนี่ยอิตาลีเอาชนะเอสโตเนียไปได้ 4-0 เกมที่ 2 ครับอิตาลีเนี่ยชนะโปแลนด์ไป 2-0 แล้วก็อิตาลีเนี่ยชนะมอสเนียไปได้ 2-0 ต่อมาครับเอาชนะไอร์แลนด์เหนือได้ 2-0 ชนะบัลแกเรีย 2-0 ชนะลิทัวเนีย 2-0 ชนะซานมาริโน 7-0 ชนะสาธารณรัฐเช็กไปได้ 4-0 แล้วก็เริ่มมาที่ยูโรครับเอาชนะตุรกี 3-0 แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ 3-0 ยิงได้ 31 เสีย 0 นะครับผมโอ้โหต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆครับซึ่งก็ต้องชื่นชมผลงานการคุมทัพของโรเบโต มานชินีเลยครับเพราะว่านับตั้งแต่ที่มานชินีนั้นเข้ามารับงานคุมทัพต่อจากเจนเปโร เวนตูล่าที่ทำอิตาลีนั้นพลาดไปจากฟุตบอลโลก 2018 ที่รัสเซียจากการแพ้ต่อสวีเดนในรอบเพลย์ออฟนั้นทำให้ทางสมาคมฟุตบอลของอิตาลีเนี่ยก็แต่งตั้งมานชินีมาแทนครับเมื่อ 15 พฤษภาคมในปี 2018 แล้วก็มานชินีนั้นทำทีมยาวมาถึงตอนนี้เลยนะครับซึ่งมานชินีทำผลงานได้อย่างโดดเด่นนะฮะตั้งแต่รอบคัดเลือกของศึกยูโร 2020 แล้วนะครับในรอบแบ่งกลุ่มในอิตาลีครับอยู่สายเดียวกับฟินแลนด์กรีซบอสเนียอาร์เมเนียและก็ลิเทนสไตน์นะครับซึ่งอิตาลีเนี่ยชนะ 10 นัดรวดนะครับแล้วก็ยิงไปถึง 37 เสียไป 4 ประตูเก็บไป 30 แต้มเต็มเรียกได้ว่าโหดมากๆครับแล้วก็ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับนักเตะของอิตาลีเนี่ยทำประตูได้ทั้งหมด 19 คนนะครับมันจะเป็นเบรอตติ 4 ประตูบาเลล่า อิมโมบิเล อินเซีย จอร์จินโยทำไป 3 ประตูครับหรือจะเป็นเบนาเดสกี้ มอยส์คิน โกยาเรล่า โลมาเนลี่ เวรติ ซานโยโรเนี่ยทำไปคนละ 2 ประตูนะครับเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆจริงๆนะครับในการทำประตูกันได้ครับแล้วก็ในรอบคัดเลือกนะครับอิตาลีเนี่ยยิงขาดที่สุดครับคือการเอาชนะอาร์เมเนีย 9-1 ชนะลิเทนสไตน์ 6-0 แล้วก็ชนะลิเทนสไตน์อีก 5-0 และที่สำคัญครับ 26 ขุนพลชุดนี้เนี่ยของอิตาลีนะครับมาจากในลีกของประเทศเนี่ย22 คน แล้วก็มาจากนอกลีกเพียงแค่4 คนนะครับมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงที่ฝรั่งเศส 2 คน แล้วก็มาจากเชลซีในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 คนนะครับผมแล้วก็ มันชินี่ครับทำให้ผู้เล่นชุดนี้เนี่ยโชว์ผลงานได้อย่างดีครับทำให้คนเนี่ยลืมไปเลยนะครับว่าฟุตบอลอิตาลีเนี่ยสไตล์คาเตนาโชนั้นไม่อยู่ในทีมนี้แล้วนะครับชุดนี้เนี่ยโหต้องบอกว่าสนุกสุดมันยิงประตูได้อย่างถล่มทลายอย่างมากครับแผน 4-3-3 ของอิตาลีนั้นยอดเยี่ยมก็ไม่ว่าจะเป็นดอนนารุม่าและก็รวมไปถึงริมเส้นอย่างสปินาโซล่าดิโรเลนโซโบนุชีคีอารินีหรือจะเป็นฟลอเรนซีทำผลงานกันได้เป็นอย่างดีครับผมเชื่อว่าหลายคนชอบสปินาโซล่ากันแน่ๆใช่ไหมครับนี่คือแบ็กจากโรม่าทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในยูโรคราวนี้ครับแดนกลางอย่างบาเลล่าจอร์จินโยและก็ลูคาเตลลี่นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าแดนกลางหมดจดมากๆครับในรุกอย่างแบราดี้อิมโมบิเล่แล้วก็อินซิเย่ก็ทำผลงานได้อย่างดีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ ทีมนั้นมันดูสมดุลมากๆและถ้าหากคุณจะบอกว่าในรอบแบ่งกลุ่มที่เตะไป2เกมนั้นทีมไม่เห็นแข็งตุรกีแข็งนะครับเพราะว่าตุรกีคนนี้เนี่ยภายใต้การนำทัพของเซโนกูเนสนั้นในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยถึงแม้ว่าจะเข้าเป็นที่2ของกลุ่มแต่ว่าตุรกีทีมนี้เป็น1ทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในรอบแบ่งกลุ่มนะครับเสียไปเพียงแค่3ประตูเท่านั้นนะครับและที่พวกเขาเนี่ยเป็นรองแชมป์กลุ่มเพราะว่าพวกเขาเนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกับแชมป์โลกอย่างฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ตุรกีเนี่ยสะดุดแพ้ไป1เกมเท่านั้นและที่สำคัญครับเขาทีมนี้เนี่ยไม่ได้แพ้กับฝรั่งเศสนะครับดันได้แพ้กับไอซ์แลนด์และตุรกีทีมนี้เป็นทีมเดียวครับที่ยัดเยียดความปราชัยให้กับฝรั่งเศสได้ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้2-0นั่นเองนะครับส่วนอีกหนึ่งทีมครับที่ชนะมาได้คือเกมเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับต้องบอกว่าพวกเขาก็ไม่ธรรมดานะครับสวิตเซอร์แลนด์ทีมนี้เข้ารอบมาด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มแล้วก็ในทีมเนี่ยมีผู้เล่นมีประสบการณ์มากมายครับทั้งในการเล่นอยู่ที่บุนเดสลีกาและก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแต่อิตาลีทีมนี้ก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นได้เป็นอย่างดีในการเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ครับจากตอนแรกเนี่ยอิตาลีถูกมองข้ามนะครับเพราะว่าทีมชุดนี้ไม่ได้มีสตาร์ดังเหมือนชุดที่เป็นแชมป์ยูโร 2006 ครับคานาวาโรเอยโทนี่เดลเปียโรอะไรพวกนี้ หรือแม้กระทั่งชุดที่เป็นรองแชมป์ยูโร 2000 และก็ยูโร 2012 ครับแต่ว่าชุดนี้ของมันชินี่ในยูโร 2020 นั้นเล่นสนุกบุกเร้าใจบวกกับมีสไตล์เกมรับที่สุดเหนียวแน่นที่เป็นจุดขายของอิตาลีเรียกได้ว่าตอนนี้ทีมอิตาลีนั้น balance เป็นอย่างมากครับผสมผสานกันในทีมชุดนี้นั้นทั้งสดแล้วก็เก๋าทำผลงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนะครับก็ต้องมารอดูเลยครับว่าถ้าอิตาลีนั้นเจอทีมที่แข็งแกร่งกว่านี้มีเกมรุกที่สนุกสุดมันอย่างนี้อาจจะเจอกับ เบลเยียมฝรั่งเศสสเปนหรือว่าเยอรมันอังกฤษในพวกนี้คิดเห็นว่าจะเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมและนี่ครับก็เป็นเรื่องราวของตำนานยักษ์หลับที่กลับมาทวงบัลลังก์กับอาซูรีทีมชาติอิตาลีทีมนี้คุณเชียร์ทีมนี้ไหมชอบทีมนี้หรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับคิดว่าอิตาลีมีดีพอไหมที่จะเป็นแชมป์ยูโรในคราวนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเรื่องเด็ด7ยับกับยูโร 2020 โดยเรเซอร์เบนในวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ